สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ ทุกๆคนนะครับ พบกันกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ หรือว่างวดหน้านั่นเอง นะครับ นี่เป็นอีกคลิปหนึ่ง นะครับ ที่อยากจะนำข้อมูลนะครับ สูตรวิธีการคำนวณมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้นำไปพิจารณานะครับ ในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับ สูตรนี้นะครับเวลาเราคิดออกมาแล้วในแต่ละงวดนะครับ จะได้งวดละสามชุดเท่านั้นเอง นะครับ อยากให้เพื่อนๆนำไปพิจารณานะครับ เวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับ จะได้แบบนี้ นะครับ ไปคิดตามที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะได้แบบนี้ทุกงวดเลย นะครับ อย่างงวดนี้ก็ออกไปหกเจ็ด นะครับ ออกไปเก้าหนึ่ง ออกไปสี่หก แล้วก็ออกไปหกหกแบบนี้ นะครับ ทีนี้ท้ายคลิปนะครับ เราจะมาดูว่าวันที่ สิบหก ตุลานะครับ ทำได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราจะทำให้ดูก่อนวิธีการคิดการคำนวณนะครับ ทุกคนจะได้คิดเป็นทำเป็นนะครับ งวดถัดไปทำเองได้ทุกงวด นะครับ ผมจะทำตัวอย่างให้ดูสัก สองสาม งวดพอเข้าใจนะครับ แล้วก็จะมาฟันธงวันที่ สิบหก ให้เลยว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง นะครับ ผมจะเริ่มทำจากวันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับ งวดนั้นที่ออกคือ เก้าหนึ่ง นั่นเอง สูตรของเรานะครับ วิธีการตั้งตัวเลขให้ทุกคนนำปีพศมาตั้งทำนะครับ เอาตำแหน่งเฉพาะสามตัวข้างหลังนะครับ ห้า หก หก มาตั้งหลักสิบหลักหน่วยเหมือนกันหมด นะครับ ทีนี้ตำแหน่งที่เราต้องมาบวกกับตัวนี้ นะครับ ตำแหน่งที่จะมาบวกกับตัวนี้นะครับ ไปดูที่หลักสิบก่อน นะครับ รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างอันดับแรกต้องจดให้ถูกต้องนะครับครั้งที่หนึ่งที่สองนะครับ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งที่สองนะครับ ห้ามสลับกันนะครับ บางเว็บไซต์นะครับ เขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า ตรวจรางวัลถูกเหมือนกันนะครับ แต่การคำนวณนะครับ กองสลากตักตัวไหนก่อนต้องเรียงให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้น เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะถ้าเกิดเรียงไม่ถูกต้องนะครับ เลขจะมีการคลาดเคลื่อนนะครับ ตำแหน่งที่เราต้องใช้นะครับ หลักสิบให้วงไปที่ หลักแสนรางวัลที่หนึ่ง หลักพันรางวัลที่หนึ่ง หลักพันตัวนี้นะครับ ให้บวกตัวมันเองเข้าไปด้วย แบบนี้ ไปดูที่หลักหน่วยบ้างนะครับ หลักหน่วยนะครับ ให้ทุกคนไปดูที่เลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ไปดูที่หลักสิบ กับหลักหน่วยตัวนี้ และหลักหน่วยตัวนี้นะครับ ต้องบวกตัวเองเข้าไปด้วย นะครับ ใช้แค่สองจุดนะครับ จำง่ายๆ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับ เลขเก้าตัวนี้มาตั้งได้เลย นะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์มาตั้ง ตัวนี้เลขเก้ามาตั้งได้เลยนะครับ ตรงนี้สองบวกสองนะครับ บวกตัวเองนะครับ ได้เท่ากับสี่นั่นเอง เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ วิธีการยืดตัวเลขนะครับ ให้บวกลงมานะครับเก้าบวกห้าได้สิบสี่ ศูนย์บวกหกได้หก สี่บวกหกจะได้สิบก็คือศูนย์นั่นเอง แล้วเพิ่มหนึ่ง เพิ่มสอง เพิ่มสาม แล้วก็เพิ่มสี่นะครับครบห้าตัวเราก็หยุดนะครับ เก้าบวกห้า สิบสี่ สี่บวกหกได้สิบคือศูนย์ บวกกันได้สี่นะครับสี่เพิ่มเป็นห้า ห้าเพิ่มเป็นหก เป็นเจ็ด เป็นแปดแล้วก็เป็นเก้าแบบนี้ หลักสิบจะมีห้าตัวนะครับส่วนหลักหน่วยจะมีหกตัวนะครับจะมากกว่าตัวหนึ่ง ถ้าเราจับคู่กัน ห้าตัวกับหกตัวจะได้ทั้งหมดสามสิบคู่ นะครับสามสิบคู่นะครับเราต้องหาตัวช่วยนะครับตัดตัวเลขให้มันน้อยตัวลงนะครับเราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนก็คือสิบห้าคู่ นะครับให้ไปตัดที่หลักหน่วยก่อนนะครับดูที่ปากกาสีน้ำเงินนะครับผมจะวงให้ดูนะครับวิธีการตัดนะครับ วงไปที่ หลักแสนนะครับรางวัลที่หนึ่งหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้าสามจุดนี้ ให้ทุกคนรวมแต้มกัน เก้าบวกแปด สิบเจ็ด เจ็ดบวกเก้า เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกให้นำมาวางในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็บวกกันนะครับบวกกับเลขหกตัวนี้นะครับ หกบวกหกได้สิบสองก็คือเลขสอง นะครับพอเราได้เลขสองแล้วนะครับทีนี้เรามาเลือกหลักหน่วยกันนะครับวิธีการเลือก เลขสองตัวนี้เป็นเลขคู่นะครับให้ทุกคนเลือกเลขคู่ออกมา สี่ หก แล้วก็แปดแบบนี้เลขคี่เราจะไม่ใช้ เวลาจับคู่ก็จะได้สิบห้าคู่แล้วทีนี้ แต่ทีนี้สูตรนี้นะครับเราตัดให้เหลือแค่สามชุดได้ในตำแหน่งสุดท้ายนะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับงวดละสามชุดเท่านั้นเอง เราไปตัดที่หลักสิบบ้าง ตำแหน่งตรงนี้สำคัญนะครับบวกกันได้ สาม แล้วเราก็บวกกันนะครับ สามบวกหกจะได้เก้า เก้าตัวแทนเป็นเลขสี่นะครับ คำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกงวดทุกคลิปนะครับ ผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับเก้าบวกห้า สิบสี่ สี่บวกห้าได้เก้านะครับผลบวกของห้านะครับ ทีนี้เรามาฟันธงตัวเลข วิธีการฟันธงง่ายๆนะครับ ดูข้างบนกับข้างล่างนะครับตัวไหนที่มาพร้อมกันนะครับจะมีแค่ตัวเดียวทุกงวด นั่นแหละคือตัวที่เราเลือกออกมานะครับ เราก็นำไปจับคู่ กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ ก็จะเป็นชุดแรกนะครับเลขสี่ แล้วก็สี่นะครับ ชุดต่อไปก็จะเป็นสี่ หก ชุดต่อไปก็จะเป็นสี่ แปด นี่คือขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะนำไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองงวดละสามชุด นะครับ หนึ่งกันยานะครับเราคำนวณออกวันที่สิบหกกันยานะครับออกมาสี่ หก เห็นไหมครับทุกคนสามารถทำเองได้นะครับจำแค่จุดที่เราวงเอาไว้นะครับทุกจุดแค่นั้นเองแบบนี้ปีพศตั้งได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับปีพศ ถ้าเราตัดถูกต้องนะครับเลขก็จะออกได้แบบนี้ สามารถที่จะนำไปขึ้นเงินได้นะครับ งวดถัดไปเวลาเราจะคิดอีก ไปจดข้อมูลให้ถูกต้องตามที่ผมแนะนำนะครับ ปีพศ นะครับปีหน้าก็ห้า หก เจ็ดนะครับตามปีไปนะครับ วงไปที่เดิมนะครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่ง หลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกตัวเองเข้าไป แบบนี้ ฝั่งหลักหน่วยก็ดูที่เลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยตัวนี้บวกตัวเองเข้าไปด้วย แบบนี้ทุกงวดนะครับ เลขสามมาตั้ง นะครับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ สี่มาตั้ง สี่บวกสี่ได้แปด เราก็บวกลงมาเหมือนเดิมนะครับได้แปด ได้หก ได้สี่ สี่เพิ่มเป็นห้า เป็นหก เป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปดครบห้าตัวเราก็หยุดนะครับ สี่บวกห้าได้เก้า แปดบวกหก สิบสี่ เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สามเป็นสี่ เป็นห้าเป็นหก เป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปดครบหกตัวเราก็หยุด จับคู่ก็จะได้สามสิบคู่ทุกครั้งจะเป็นแบบนี้ นะครับ คัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก็คือสิบห้าคู่ก่อนอันดับแรก เราก็วงไปที่หลักแสนเหมือนเดิม นะครับ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้านั่นเอง สามจุดนี้รวมแต้มกันนะครับ สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสาม ห้าบวกสามได้แปดมาวางตัวนี้ นะครับ อาจจะดูยากหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับอยากคิดเป็นอยากทำเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ นะครับจะได้ทำง่ายขึ้นงวดถัดไปทำเองได้ทุกงวดนะครับ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ เพราะฉะนั้นเลขสี่ตัวนี้นะครับเป็นเลขคู่นะครับทุกคนก็ต้องมองไปที่เลขคู่ สี่ หกแล้วก็แปดแบบนี้ จับคู่จะเป็นสิบห้าคู่ เราจะตัดให้เหลือสามคู่ จุดนี้จะเป็นจุดสุดท้ายที่สำคัญนะครับบวกกันได้ห้า นะครับ บวกกันได้ห้าเราบวกกันนะครับห้าบวกหก สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งตัวแทนเป็นเลขหกผลบวกของห้าทุกคนคงพอเข้าใจนะครับ ทีนี้เราสามารถที่จะฟันธงตัวเลขได้ เลือกตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้ ฟันธงไปที่หลักสิบไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ สี่ หก แปดก็จะเป็นเลข หก สี่ หก หก แล้วก็หก แปดแค่นั้นเอง เลขก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ เราคำนวณจากสิบหกกันยาก็ไปออกวันที่หนึ่งตุลางวดที่เพิ่งออกไปนี่เอง หก หก นะครับ เห็นไหมครับถ้าเราตัดเลขถูกต้องเลขก็จะออกได้แบบนี้ ก็คือเลขหก หกนั่นเอง นะครับ สูตรทุกสูตรนะครับเราสามารถคิดและคำนวณด้วยตนเองได้นะครับเพราะว่ามีที่ไปที่มาชัดเจนอย่างที่ผมได้วงเอาไว้นะครับทุกจุดเลยนะครับที่ผมได้วงเอาไว้นะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออก นะครับ ทุกตำแหน่งมีความสำคัญหมดหมดนะครับเพียงแค่เราไปจดข้อมูลตามกองสลากออกมาให้ถูกต้องแค่นั้นเองอย่าผิดเพี้ยน นะครับแต่ตัวเลขจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้ได้เราต้องรู้จุดสุดท้ายคือจุดสำคัญตรงนี้แค่ตัวเดียวครับตัวไหนบวกกันมาวางนะครับ คำตอบจะอยู่ที่สูตรที่ผมส่งไปให้ นะครับใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับอยากคิดเป็นทำเป็นนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ให้ทักมาหาผมได้ตามเบอร์นี้ นะครับ ศูนย์ แปด สองนะครับ เก้า สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า แปด นะครับใครมีไลน์นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับพิมพ์เข้าไปแล้วก็ทักเข้ามานะครับอยากได้สูตรไปคิดเองเดี๋ยวผมส่งให้ นะครับหรือใครอยากโทรก็โทรได้นะครับอยากพูดคุยกับผมก็โทรมาได้เช่นกันเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วย นะครับ ผมจะส่งสูตรไปให้แล้วเราก็จะรู้ว่าตัวนี้มีที่ไปที่มาวิธีคิดยังไงนะครับมาวางตัวนี้เลขจะได้สามชุดแบบนี้ทุกงวด สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูว่าวันที่สิบหกตุลาคิดได้เลขตัวไหนบ้างนะครับเพราะเราคิดจากข้อมูลวันที่หนึ่งตุลาที่ออกหกหกนั่นเอง เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ จุดก็ใช้จุดเดิมเลขเพิ่งออกไปทุกคนคงพอจำได้นะครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่ง หลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกตัวเองเข้าไป นะครับ หลักสิบครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนะครับแต่ตัวนี้ต้องบวกตัวเองเข้าไป ทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับ เจ็ดเรามาตั้ง เจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่ก็มาตั้ง นะครับเลขสองเราก็มาตั้ง หกบวกหกก็เป็นสิบสองเราก็มาตั้ง นะครับแล้วบวกลงมานะครับได้สอง ได้ศูนย์นะครับบวกกันได้ สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หก สูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นวันที่สิบหกตุลาหลักสิบเลขห้าตัวนี้นะครับตัวใดตัวหนึ่ง มีโอกาสออกได้นะครับสองบวกห้าได้เจ็ด สองบวกได้แปด ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและก็ศูนย์หลักหน่วยก็เช่นกันหกตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับวันที่สิบหกตุลานะครับมาลุ้นกันว่าตัวไหนจะออกนะครับ ถ้าจับคู่กันก็จะเป็นสามสิบคู่ นะครับสามสิบคู่เราจะตัดให้เหลือสิบห้าคู่ เราก็วงไปที่เดิมครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่ง หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้านั่นเอง สามจุดนี้รวมแต้มกันจะได้เท่ากับสิบเอ็ดก็คือหนึ่งนะครับ เราก็มาตั้งตรงนี้ หนึ่งบวกกับหกนะครับก็จะได้เท่ากับเลขเจ็ดนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับวันที่สิบหกตุลาคมนะครับตามสูตรแล้วสูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับ เลขหลักหน่วยน่าจะเป็นเลขคี่ เพราะว่าตัวนี้เป็นเลขคี่ ที่จริงแล้วเลขคี่ทั้งหมดนะครับมีห้าตัวนะครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับแต่เราไม่จำเป็นต้องไปเลือกทั้งหมด ให้เราเลือกตัวที่มากับสูตรแบบนี้ เพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดเพราะฉะนั้นเลขก็ต้องมากับสูตรนี้แหละ ห้า เจ็ด เก้านะครับทีนี้ถ้าจับคู่กันนะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับโครงสร้างผมจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดู นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หกอันนี้จะเป็นหลักสิบนะครับที่เราตั้งไว้ ห้า เจ็ด เก้า นี้เป็นหลักหน่วยที่เราตัดออกมาแล้ว นี่เป็นโครงสร้างจับคู่ตัวเลขนะครับวันที่ สิบหกนะครับ วันที่สิบหกตุลาคมนะครับหรือว่างวดหน้านั่นเองนะครับใครสามารถที่จะนำตัวเลขตัวนี้นะครับทั้งหมดมีสิบห้าคู่ ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ก็ลองพิจารณาดู นะครับแต่ถ้าใครอยากจะรู้ว่าเลขสามชุดภายในนี้คือตัวไหนเราต้องรู้จุดนี้ เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเราจะส่งไปให้นะครับ แล้วจะรู้ว่าเลขสามชุดภายในนี้คือตัวไหนที่เราดึงออกมานะครับ และสูตรที่ส่งไปนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับเพราะว่าผมช่วยดูแลให้คำแนะนำนะครับ สนใจก็ทักมาหาผมได้นะครับตามเบอร์นี้ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า แปด เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเองหรือจะโทรมาก็ได้เป็นเบอร์เดียวกัน นะครับผม สูตรที่ส่งไปนะครับผมจะคิดตัวเลขสรุปไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่สิบหกไปพร้อมเลยนะครับไปเลือกหาล็อตเตอรี่เอาไว้แต่เนิ่นๆนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าวันที่สิบหกตุลาเลขชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับ เวลามีสูตรดีๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ